ผู้ชมมาดูศูนย์ขัดเคลือบสีรถยนต์คาร์แลหกแปดสาขาตลาดนัดบอมมาเช่ครับซึ่งวันนี้เรามีรถลูกค้าขัดเคลือบสีครับ โดยใช้เครื่องไซโคหัวคู่นะครับขัดเคลือบสี ตอนนี้ขั้นตอนใน video ที่ท่านชมอยู่นี้เป็นการใช้เครื่องไซโคหัวคู่นะครับหัวขัดฟองน้ำแล้วก็ยาขัด Surface Cleaner เป็นครีมขัดละเอียดนะครับซึ่งทำหน้าที่ในการทำความสะอาดเท่านั้นนะครับ ลูกค้ามาที่คาร์แลหกแปดสาขาตลาดนัดบองมาเช่ครับก็ได้รับการขัดเคลือบสีนะครับช่วงนี้โปรโมชั่นด้วยนะครับแวะมาสอบถามเจ้าหน้าที่ด้านหน้าร้านของเราได้นะครับ เครื่องตัวนี้ก็มีคุณประโยชน์เด่นมากนะครับไม่ทำลายพื้นผิวไม่ไม่กัดแลกเกอร์นะครับทำความสะอาดเฉพาะสิ่งสกปรกที่เป็นมลภาวะฝังลึกอยู่บนหน้าแลกเกอร์ออกเท่านั้นนะครับแล้วเราก็จะเคลือบตามด้วยคาร์แลหกแปดนาโนเทค และคาร์แลหกแปด Long Life นะครับ